เพื่อให้ทั้งสองทีมมีสมาชิกเท่ากันไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบใดๆดิฉันจะถามทีมสีแดง ว่ามีใคร อยากจะไปอยู่ทีมสีน้ำเงินบ้างไหม
เอา ยกไวเกิน
เอาเฮ้ย
และแอ้มล่ะครับหรืออยากจะไปอยู่ทีมนั้นเพื่อจะได้ชนะ
ก็ได้ค่ะได้หมดค่ะ
ทีมเราแข็งแกร่งอ่ะเขาก็อยากจะมาแบบ นะเกาะเราไปด้วยอ่ะ
แต่สำหรับกรรมการคิดกันแล้วล่ะว่าใครควรที่จะไปทีมสีน้ำเงิน เราเห็นพวกคุณเนี่ยชอบ โหวตเคอร์ออก เพราะฉะนั้นนะครับผมจะให้ เคอร์ไปอยู่ทีมสีน้ำเงินครับ
ถามทำไมก็กรรมการก็เตรียมแล้วอ่ะ
เรารู้สึกว่ากรรมการเห็นตามสมควรถูกต้องแล้วค่ะเพราะทุกๆวีคความรับผิดชอบหลักๆก็จะมาอยู่ที่เคอเคอเคอถ้าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอีกเขาก็คงจะโหวตเราอีก
ไม่ว่าเราจะไปหรือเคอจะไป รู้สึกดีทั้งสองทางค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคอร์ครับ
ค่ะเชฟ
กดดันไหมกับการอยู่ในทีมสีน้ำเงิน
ไม่เลยค่ะรู้สึกว่า relax ขึ้นค่ะ
บรรยากาศดีกว่าทีมสีผู้หญิงใช่ไหม
ต่างกันค่ะ
ต่างกัน
เราชอบคนที่ทำงานแบบมืออาชีพค่ะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาปนเรารู้สึกว่าเราจะทำงานกับเขาได้ง่ายกว่าค่ะ
แล้วเราดูกัน
แอม เคอเขาย้ายไปอยู่ทีมโน้นแล้วอะ
สบายใจค่ะเชฟ
สบายใจที่เธอไปซะได้เหรอ
ใช่ค่ะเชฟ
ทำไมอ่ะ
ก็สบายใจไม่ใช่แนวที่ชอบค่ะ
ไม่ถูกกับเขาเหรอเราอ่ะ
คุยได้แต่ไม่คุยดีกว่าค่ะ
เธอเขาก็ไปแล้วนะหวังว่าคงทำผลงานได้ดีขึ้นนะ
สัญญาค่ะ
นี่แสดงสบายใจมากเลย
สบายใจมากค่ะขอบคุณค่ะเชฟ คือค่อนข้างชัดเจนว่าอีโก้สูงจนเห็นได้ชัดซึ่งทุกคนก็จะรู้สึกได้
ดีแล้วค่ะที่สบายใจพี่แอนจะได้ทำงานดีขึ้นทำงานเร็วขึ้นรับผิดชอบมากขึ้น
Haley Konya, H group.